นู่น เอฟ ซี เห็นไหมที่ขึ้นไปเมื่อกี้อ่ะนะที่ยายวันขึ้นไปที่เมื่อกี้ข้างบนน่ะนะ แล้วก็จะเลียบเขาไปเนาะ ไปหาอะไรไม่รู้ สาวโก้ อันนี้ก็เลาะลงมาข้างล่างนะคะแล้วก็เลาะลงไปจะลงไปหาเนาะ ไปหาหาดเทียนนะคะ นั่นที่เราไปสูงสูงเมื่อกี้ของเกาะล้านนะคะ พ่อเนาะ เดี๋ยวนี้น้ำมันปิดเลยนี่ อันนี้ร้านกาแฟคอฟฟี่ บนเขา นอนไหน ก็นอนไปดิ ซื้ออะไรคะเมื่อกี้ ทาน
ไม่ได้ซื้อ
ทานข้าวกับอะไรคะคุณรวย
เอ่อ ไก่ย่าง
ไก่ค่ะ กับอะไรคะ
กับกาแฟ
กาแฟหรืออะไร
โกโก้ โกโก้
<laughs> เมิดบะเบอร์
เมิร์ดบ่เหลือ
เมิดบ่ แน่บ่
แน่
เออ
หิวหลายมันสิเหลือ
นิ้วลาย
บ่เหลือ
ที่เรือบ่ อันนี้ ชิวๆเนี่ย นู่นที่เราเห็นนู่นจะเป็นพัทยา ไหนโอ้ยบ่ท่าน
บ่ทันได้
อืมข่อยจะเอาคลิปสั้น เขามองบ่เห็นเนาะ มันต้นนี้บังด้วยนี่ นะอันนี้ก็เราขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปหาดเทียนใน เอฟ ซี เนาะ อันนู้นฝั่งนู้นที่เราเห็นนะคงจะเป็นพัทยาที่เยวันไปนั่งจ๊อกงอกอยู่นั่นเนาะมองมาด้านนี้นะ ก็จะเห็น อันนี้ต่อไปเราก็จะไปหาดเทียนนะเมื่อกี้เราเราเรือเรือไปพาเราลงที่หาดหาดตะแหวนเนาะ หาดตะแหวน นี่ยัง เจ้าสิเว้าหยังกัน นินท่าหยัง รู้กิน ตั้งหน้า ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตากินกันเนาะโอ้ย แสบอยู่บ่ เออให้พี่อาบแดด เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ดูพยูนจะกลายตื้อเกยตื้นหาด <laughs> เขาก็ก็มาเที่ยวกันเยอะนะคะเนาะก็มอเตอร์มอเตอร์ไซค์ค่ะ เช่านะคะ มีมอเตอร์ไซค์ให้เราเช่าขี่ขี่รอบหาดนะคะสองร้อยบาทพร้อมน้ำมันเนาะ นี่ก็จะเป็นหาดหาดที่สวยงามนะทะเลนะนู้นก็จะเป็น เป็น เป็นอะไรอะ พัทยาใต้พัทยาเหนือแหลมมารีไฮนะนนจะเป็นแหลมมารีไฮที่เรา เราขี่เรือมาเนาะ มาตรงนี้แล้วค่าเรือก็ประมาณสามสิบบาท นู้นนะคะเนาะ เป็นยังไงสวยไหม บรรยากาศสวยไหม ฮะ เออเอาแน่นอนได้บ่ตัว เออ มันเอาแน่เอานอนได้บ่ยายฝรั่งน่ะ ไม่รู้มันบอกว่าจะกลับวันที่สิบสามเนี่ย เขาคิดว่าเราไม่ได้ไปกับเขาหรอก โมเมนต์ยาวหรอกเพราะว่าลูกมันจะกลับบ้านในเล่าวันที่สิบนี่แหละ บอกไปไปเฝ้าตลาดให้เขา ไปเฝ้าตลาดที่เราเคยไปน่ะเลย เออ ไม่ได้ไม่ได้เงินอีกแล้ว ค่ะนี่อันนี้เป็นหาดเทียนนะคะหาดเทียนเนาะ อุ้ยสวยงามสวยจริงๆทุกคน เอฟ ซี อยากให้มาเห็นตรงนี้ สวยมาก เนาะ อืม จ้างเขาถ่ายรูปด้วยบ่หรือเขาบริการให้ ฮะ เออ เห็นมั้ยเนาะ อืม อันนี้ก็เต็มนะต้องลบออกนี่ มันส่งไม่ได้เลยมันเต็มปึ๊ดหมดเลย